สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะเสาร์นี้ยังอยู่กับหอยอีกคือเก่าค่ะ แต่พามาหมองใหม่ ไปเบิ่งกันค่ะว่าเฮาสิได้หอยอีหยัง เสาร์นี้
มาขิมา
หอยหลายอย่างค่ะมื้อนี้
หอยหอนคือมื้อนั้นเฮาไปก็มีหลาย
หอยหอนหอยหอนกันหลาย
หอยหอนก็มีนะ
แมนเอ๊ะไม่หยังละมาของเขาบัดนี้
อันนั้นหอยหยังกลมๆหอยจูบ
แต่ก็บ่นั่น
ไหไห กลมๆใหญ่ๆนะหอยหน้าตีนั่น
นี่นะ โอ้หอยปากกวาง
เออหอยปลากวก
อันนี้หอยจูบ
เออ
เนี่ยหอยกาบ
น่าสิบ่ได้ดอก
เห็นไหมยายแป้ง
ไหน
หอยกาบก็มีใหญ่ๆ
มันหลายโพดมันคือไปก็สิบ่ได้เลือก
หอยกาบก็มีนะคะ
ยายเหมือนคนเจอแล้วเนี่ย
มองว่าเป็นหน่วยดีกว่า
เอา งมเบิงงมเบิงบัดที่นี่
โอ้ย
แล้วก็ว่าจะฟักกันเถิด
เบาหอยดิ มันปลามันติดไปด้วยมันจะหาว่าแหมทำ
มันท่านพ่อหอยอยู่
ปลาสวีทลงไปงมละค่ะ
ง่วมกับพ่อแต่หิน
พอแต่หิน มื้อนี้พ่อหินบ่พ่อเหี่ยวพ่อหิน
หิน
เฮ้ยหินงามๆนี่รับซื้อเว้ย
โอ้ย ไขบาวสวีทได้แล้วค่ะหอยงอนสินแหลกมาตามหาหอยงอนอีกแล้วมื้อนี้
นี่ หอยงอน
<laughs> โอ้ย เมืองตาคนกับตางมค่ะ
มีคนสั่งว่าเอาหอยก้อยขมมาไปปล่อยซะ
นี่บักไม้ไก่มันอ้วน
บาวสวีทได้อีกแล้วค่ะ
หอยหยังนี่
บ่เป็นหอย
หอยเอียงหอยกาบบ่หอยซบนก เบิ่งพี่น้องหอยจูบอยู่ในงาใหม่
ดิเต็ม เต็มอยู่
เต็มอยู่ค่ะ แต่มันโตหน่อยไหมค่ะคันแม่นเฮาสิเอาไปปล่อยเฮาก็เอาไปได้ เอาไปปล่อยเอาลูกมันในสระในหนองจังซี้แหมค่ะ
เอาไปปล่อยละ
อุ้ยเต็มอยู่
บ่บ้านเฮาบ่มีแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เนาะ
บ้านเฮาบ่มีแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ดอก
หอยจังสีจะหลายอ่ะ
นี่พี่น้อง
มันหรอ
นี่มื้อนี้สิเอาหอยลายไปผัด
แม่นหอยลายพัดแซ่บๆนี่
ถ้าเบิ่งว่าสิได้หลายบ่ค่ะ
มันบ่คือหอยเชอรี่เด้
เก็บหอยจั่งซี้ต้องใจเย็นเด้อค่ะต้องงมลงไปในน้ำก่อน
ตอนนั้นเก็บหอยสลีนี่อุ้ยมูเจ้าก็พยานงูเหลือมมาวะมันนอนอยู่ในฟักโป่งอยู่ใน
บอกแล้วว่าคือบ่ย้านงูเหลือมแล้ววะ
วะ เจ้าอย่ามาตัว
มันลงมานอนในน้ำเพิ่นว่าแหม
เจ้าอย่ามาตัวเจ้าพ่อญาติกับเจ้าลงมาแล้ววะ
อย่ามาเว้าเด้อจะไปเว้าใกล้ๆข่อยเฮาว่าจั่งซี้เนาะ
โอ้
นี่ค่ะงมหาไปเรื่อยๆจั่งซี้แหละนี่ เห็นไหม บอกแล้วว่ามาหางูเหลือม พี่น้องบ่าวสวีทได้หอยงอน3ตัว4ตัว อ้าวเริ่มได้แล้วค่ะ
มาแล้ว
เริ่มได้แล้วลุ้นกันว่าสิได้
มาแล้ว มานบ่ทั้งคุณ
พอเครื่องคุบ่
หอยเน่า
บ่าวสวีทพอบ่ พอบ่พอหอยงอนอีกไหม
พ่ออยู่ นี่
พออีกแล้วค่ะเก็บไปเรื่อยๆค่ะช่วงนี้ ต่างคนกับต่างงมต่างเก็บเนาะ
เอออันนี้หอนใหม่น้ำแน่
โอ้ทางพุ่นเฮ็ดหยังนั่น หว่านแหนะ ป๊าดอยู่ใกล้ๆพุ่นจะแม่นอยู่ใกล้หมู่
โอ้ยโอ้ย
พอไหม
ยัง เดี๋ยวก่อน
อุ้ย เหมือนจะเหยียบหอยหอยเน่า
หอยเน่าคือหอยดี ใส่ เอาหอยจูบ
ให้จูบตัวใหญ่บ้าง
เอา เออ
บ่ได้เอาเนาะ
เอาไป
เอาทุกคนเลยให้มันตัวใหญ่ๆนะ
<laughs>
หอยจูบแล้วนี่
เลือกใส่หนาก็ได้ถ้าไม่กิน
เออ เมียน
นี่ขนาดนี้ก็กินได้เนื้อเต็มดีนี่
เดี๋ยว ไหน
เดี๋ยวกูจะลองไปเลี้ยงเบิ่ง
เออ เอาไปผัด
บ่แป้งเขาเอาไปเลี้ยงบ่ต้องเอาไปกินตัวนี้
บอกหอยเนี่ยเฮาต้องเอาไปเลี้ยงอะเนาะ
เอาไปปล่อยมัน บ่ต้องเลือกใส่
นี่อุ้ยได้เยอะแล้ว
เขาบ่ต้องเลือกใส่เลย แป้ง
ได้เยอะแล้วบ่ต้องเลือกไส้
แต่ว่าหาของ
เฮ
โครงการกูจะไปเลี้ยงเดี๋ยวล่ะ
เออเขาหาเพาะพันธุ์
เจอสองตัว
ได้มาเป็นคู่เลยเหรอ
ใช่ มันอยู่คู่กัน
ไหน
ถ้าอยู่ค่ะอยู่กับคู่กันนั่นแหละอีพ่อยา บักน้ำบักจับ เป็นบาปกูเท่
<laughs> น้ำกระหลาย
มันดูดีนะ
นั้นเราก็ยังไปได้มาอีกล่ะเฮาคือจังหาบ่
มันดูดนะ
ก็ในถุงเท้ามัน
เจอว่ะ
นี่ดิ
ยกขึ้นนั้นมันปัก <laughs> จำกับระเบิด
หาไม่เจอนำเขาเลยหอยกาบนี่
โอ้โอ้เน่านะนี่ โอ้ย
ตัวมันตาย
เดี๋ยวหาก่อน
คันเห็นสามหน่วยสี่หน่วยน้ำกันเลยไดมัน
อืม
เนี่ยนะ
จีมกันอยู่เนี่ย
เออ
อันนี้เขาเรียกหอยอะไรเนี่ย
จะเจอแล้วเดี๋ยว
หอยวายเดี๋ยว
เออหอยหวาย
แต่ละหอยเขาตั้งใจจะมาหาตัวนี้ละ
ได้หลายตัวแล้วเนี่ย
นี่เรา
จ้อย
จะได้หลายตัวแล้วนี่
จะมาหาตัวนี้แหละ
นี่แหละตั้งใจจะมาหาหอยตัวนี้แหละ
นี่เห็นไหมจ๊ะจะได้หลายตัวแล้วเห็นไหม
เขาอยากได้หอยหวายนี่แหละ
เนี่ย
หน่วยใหญ่ดี
จะได้หลายตัวแล้ว
เขาเรียกหอยทราย
อันนี้เจอแต่หอยหิน
มัน แต่ตั้งใจที่หาตัวนั้นเอง
<laughs>
นี่หาบ่มีเนาะ
เนี่ยมันมีเลย
หอยเจออีกแล้ว
กูสอนไหม
มีงอน
โอ้ย
กูเคยเห็นผงอันนี้
เราเจอแต่หินนะคะ
ผงปลาขึ้นในรูขึ้นในทะเลไหมเป็นฝูงเป็นฝูงไหมแบบเดียวกัน
เขาพอแต่หินเว้ยเขาบ่เห็นน้ำหมูเด้อไปจะได้วะ บาวสวีเราใส่คู่เบิ่ง
ต้มในมัน
หาไปพ่อมันได้พัดกับพ่อดอกค่ะบ่หาขายดอกหายากอยู่
เห็นไหม
ขวัญใช้ให้ไปเอาอะไรนะทำหูทวนลมอะ
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ
นี่
จานตัว
ให้บาวสวีได้หยัง
ได้แล้ว
อุ้ย
หอยงอนให้เบิ่งใกล้ๆค่ะ
หอยงอน
ไม่ใช่
หอยงอนเบาๆเลยตัวนี้
<laughs> กำลังสวยๆ
มันไอ้นี่
งมกันต่อไป
เอา
เมื่อไหร่จะได้ผัดจะได้ต้ม
ก็ได้หอยปลากวางพี่
ยังไงนะ
อันนี้เขาว่ามันเป็นหอยทรายแท้เลยค่ะ
หอยทรายแท้
นี่
เหมือนหอยจูบเหมือน
มันจะเหมือนหอย
มันเหมือนหอย
หอยขม
จุ๊บแหละจะลูกมันจะขาวหน้ามันจะสั้นไงตัวมันจะอ้วน
จุ๊บ แต่มันจะขาวหนาสั่นตัวอ้วน บ่เคยเห็นก็ได้เห็นล่ะค่ะบ่เคยหูจักหอยก็ได้หูจักหอยละบัดทีนี้ บ่เคยงมหอยก็ได้งมหอย
ง่อมหอยค่ะ ปกติมีแต่พี่สุวิทย์เป็นว่าง่อม
ไปเลยเฮ้ยฟู
เฮ้ย
หอย
พี่สุวิทย์ก็บ่เคยงม
งมแต่บ้านเลย เดี๋ยวจะไปหอยแม่น้ำโขงมั่ง
นี่พี่น้อง หอยงอนตัวเล็ก
หอยทะเล
นี่เดี๋ยว
สวยบ่
มั่ง หอยแม่น้ำโขงมั่ง
ให้เบิ่งความสวยงามค่ะ
มาอย่างเยอะแต่ว่าถ้าหุ่นมีหลาย
ตอนนี้เราก็อยู่ในมูลนะคะ มางมอยู่มูล
มันจะเอามาโซ่บ่
นี่
อยู่อำเภอท่าตูม
งอนหน่อย นี่
ไหนงอนหน่อยนั่น
นี่พี่น้องสิ่งที่ต้องการ
บาวสวีทก็ได้ ไหนคือสิ่งที่ต้องการ
ไหนดูสิ
เออนะ
เร็วๆรีบเดินมา
รับซื้อโล 150
อย่ายางแห้งเด้
นี่แหละนี่
มันสิผงนี่ไง
เออนี่แหละ
อ้าวหนึ่งตัวแรกหนึ่งตัวตัวต่อตัวเลยเด้นี่ให้มันต้นหน่อยๆนึงเนาะ
หอยตัวนี้แหละที่เขาตามมา ที่เขาตามเลยตัวนี้แหละ
ไปปล่อย
หอยทราย
ที่มาเอาอ่ะ
มันสีขาวๆพี่น้องนี่
แมน
ขาวๆในใหญ่ๆนี่ครับหน้าหน่อยๆ
หน้าน้อยๆตัวอ้วน
มันเป็นหัวนั่นเลย หัวนั่นหัวไหนบ่
<laughs>
หัวต้นนั้นก็เหลือมเอาแต่
ไม่เรื่องปกติครับผม
หัวบ่มีก้น
ให้แต่ได้ว่าวให้แต่ได้ว่าวพี่น้องให้แต่ได้ว่าว
นี่ค่ะเราได้พ่อพัดแล้วค่ะ ตอนนี้
ไปเรื่อยๆ
มัน ก็มีหลายอยู่ค่ะมีให้ได้เก็บอยู่หากแต่ว่า
มีหลายอยู่ แต่ว่าหินมันหลาย
มันต้องใส่แบบ
นี่
มันก็อันน้อยเนาะค่ะ เพื่อมันสิได้อันนี้จั่งซี้เราก็ต้อง
มันหินมันหลาย
งมเก็บไปเรื่อยๆเทิงหินเทิงหยังแหมอยู่ข้างใต้
นี่ มีแต่หินค่ะ มันต้องกำมาแล้วก็ต้องขึ้นมาเมืองอุ้ยนี่หอยนี่หลาย
ไหนมันหลายอยู่แม่นบ่ นี่
นี่
ตัวไหนก็เน่า นี่ตัวนี้ก็เน่า ไหนตัวดีนั่นน่ะ มันหลายอยู่ค่ะแต่มันน้อยเนาะเราก็ต้องเก็บไปเรื่อย
เลือกน้ำ
ๆเลือกตัวเน่าตัวดี ฝั่งพู้นเขาไปเอาหอยทรายกันค่ะ เขาไปเอาหาหอยทรายกันแล้ว หลายบ่ เก็บเอาเก็บเอาเลยนะนั่น อุ้ยไปเอาเถอะเจ้า
ไปก่อน
ใส่ตะแกรงเก่าพัดลมค่ะ เพิ่นใส่ตักขึ้นมาแล้วก็เลือกเอาหน่วยที่มันใหญ่ๆ
นี่ครับนี่ แมน
หน้าหลุนนี่
หลุดจังสีนี่ห้วนคันว่าบ่ไปเอาใส่กระเป๋า
หอยเล็บหมาก็หลายหลายเนาะยะ
หลายเนาะ กันหน่วยพ่อได้หลุนนี้เนาะ
เออ
พี่กัดบ่บอกเลยพี่น้องยันโควิด
<laughs>
สิบ่ขอบอกพี่กัดเด้อครับเด้อ
พิกัดบอกบ่ได้ค่ะ
แมน
ยังบ่ฮู้กันว่าทางไหน
อันหูนะหูอยู่ครับพี่น้อง
โควิดกะ <laughs> โควิดกะหลาย
นี่พี่น้องเห็นบ่นี่เวลาตักแต่ละเทื่อนี่ครับผม
ใส่ตักแต่ละเทื่อก็ได้เยอะ
นี่ แต่เฮาสิเลือกเอาบ่ แต่ดิ
เออ
แต่เฮานั่นก็คือว่าล่ะพี่น้องสั่งได้เด้อสั่งได้ในเพจเพิ่นก็ได้
สั่งได้ค่ะ ผู้ใดอยาก โอ้ยมันอยู่ใกล้เฮาสิส่งไปฮอดบ่ล่ะ
สั่งได้กดติดตามเพจเพิ่นก็ อันนี้แล้วพี่น้องเด้อ
ส่งแต่ละเลาะจากของอำเภอเจากของนี่แหละ
ส่งแต่ละแวกใกล้เคียงเนาะค่ะ
ส่งได้ฮอดประเทศนอก
ช่วงนี้กำลังหาหอย <laughs> ขาย หารายได้เลยค่ะช่วงโควิดเนาะผู้ใดก็หาอยากหากินเป็นธรรมดา
บ่เห็นน้อยตัวนั้นละหมู
ไหน
น้อยอย่างนี้
ได้อะไรมั่ง
จะให้
เอ้าได้หอดปลา
อืม
จับปลาได้ด้วยเหรอ
เอามาจากขอนไม้เมื่อกี้ไง
โอ้ นี่ค่ะ
นี่ หน่วยสวยๆเลยหน่วยใหญ่น้ำเนาะ
นั่งเลือกนั่งเก็บไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่ามันหน่วยหน่อยเนาะเพื่อสิได้
หน่วยหน่อยหน่วยใหญ่
<laughs> เอาสุวีทหาหอยใส่ถุงเสือ
ว่าหาไก่กันบ่ได้
<laughs> มันต้องหาไปแยกๆกันค่ะไปไกลๆ
เหี้ย กล่องมันก็ทายบ่ค่อยอันนี้นำ
นี
บ่มีห่มอง
พี่น้องได้หลายแล้ว มันมีหลายอยู่ค่ะแต่ว่าเราต้อง
ได้โลละ
โลละแหละนี่เนาะ
หาไปเรื่อย
งมไปเรื่อยๆจั่งซี้ล่ะค่ะ
เป็นจะได้ถ้าคุณ
<laughs> ได้แน่อยู่ ได้คู่นึงล่ะนะ อุ้ยเร็วแท้
เออ
<laughs> หอยหอนมันร้องยังไงวะ <laughs> ภาษาเด็กหน่อย หอยหอนมันร้องยังไงผัดวะ โอ้ย
อันนี้ <laughs> ได้หอยแล้วบ้า ว่ามันหลาย
<laughs> โอ้โอ้เดี๋ยวพ่อหาโลบ่ ใส่ไป หาไปใส่ไป อยากขี่เรือเด้พี่น้อง อยากขึ้นเรือน้ำเพิ่นเพิ่นบ่ให้ขึ้นน้ำ <laughs> ฮะ เห็นอยู่อยากขี่ <laughs> พี่น้อง นี่ โอ้ยเล่นน้ำเหมือนมือเลยมื้อนี้
อันนี้ <laughs> ได้หอยแล้วบ้า ว่ามันหลาย
<laughs> โอ้โอ้เดี๋ยวพ่อหาโลบ่ ใส่ไป หาไปใส่ไป
นี่กล้วย
ใส่ โอ้ยได้เยอะแท้
นี่ตัวนี้150เลยนี่ครับหอยไส้
นี่ห้อยไส้แท้
ประเมินให้โล 150
บ่แม่นว่ามันอยู่ใน
กับบ่แม่นห้อยนี่
นี่ได้ตกโจกไส้ โจก
ตกโยนี่
เอาในไส้
แล้วสั่งที่ไหนนะครับผม สั่งที่ไหนถึงจะได้
สั่งในน้ำ
<laughs>
มันร้องยังไงอ่ะ มันร้องไงน้ำอ่ะ
ไม่หอนมันร้องยังไง
แว่แว่ด้วย
โอ้ยมึงเหยียบบ่ได้ดอกจ้อยจุขี้โพน
ไหนจะลองจับดูดิ
โจจ้อยอยู่นั่นแหละ
ไหนดูดิ
ที่ตากระสุนน่ะ
งวง ไหนงวงมันพ้นน้ำได้หรือเปล่า
หอย หอยติง
นี่หอนเหมือนกัน
ใส่อยู่ในโก้ย
โอ้ย
อ๋อยอะ
ทุบเอาให้ตะลามน่ะ ดูเอาเว้ย
ตอนนี้ก็สิกลับบ้านแล้วค่ะนี่มาเบิ่งผลงาน
ก็จะมากินแล้วดิ ขอเบิดกองนึงค่ะ
อันนี้ของน้องแป้งกับบ่าวสุวิทย์ค่ะ
เขาถ้าฟังแล้วอ้วน
หลายๆเติบอยู่ค่ะราคา2 โลนี่แหละคือ
ฟังแล้ว
อันนี้ของเพิ่น
นี่
ไหน ว้าว
ของที่เพิ่นจัดให้น้ำ
อ๋อป่าเพิ่นเอามาให้นำค่ะ เกือบเต็มคูค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่มาทายเอาของป่างงาม
ไหน
เออนั่น
ไหนของใครบ้าง
นี่ของป่างงาม
ซื้อไปคุณหนังเหรอ
นี่หอย
ต้น
โอ้ย
ทรายค่ะ
ไว้
กิน
ได้อย่างหลายเลยค่ะ อันนี้ของป่า
เออ มึงก็ดูคงเลยสิ
อันนี้ของไผ่ของปูนะ อุ้ย
ขาดออกแล้วก็หอยอันนี้มึงมาหลับ
อันนี้เพิ่น สิเอาไปปล่อยค่ะ เอาไปทำพันธุ์
โอ้กับตาหาเฮ็ดเลย
<laughs>
ตัวนี้แหละว่าเดินเต็มเร็ว
เออ
นี่
ตัวนี้หอยจุ๊บ
ไหนอะ
กระตา
โอ้ย
คนกับกระตาครับมึง
แต่ตามไม่เท่าได้ ข้าจะด่านี่หาให้ไปเคยได้
คนกับกระตา
<laughs> ตัวนี้กระมาน ตกล็อกอยู่
เลิกกับอาเป็นไง
สวย
หลักอยู่ในหัวปาก
เอาแล้วเมีย
จังไดก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เนาะค่ะทุกการติดตาม ที่เขามาเป็นกำลังใจให้น้องแป้งกับบ่าวสุวิทย์เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ รับหอยมื้อนี้ของน้องแป้งกับบ่าวสุวิทย์ป่าเพิ่นก็
ได้กับเต็มคุ
เทให้น้ำเนาะเกือบเต็มคูค่ะ กะยังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เขามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องแป้งกับบ่าวสุวิทย์ในเด้อค่ะ ทางช่องกรรณิกา ชาแนลค่ะ สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ่าวสุวิทย์กำลังสิเปลี่ยนเสื้อผ้าเบิ่ง <laughs>
เสือในมาตั้งแต่ใส่อยู่ โป้ได้เด้อ
แซ่บบ่
ตอกจ้ะกล้วยเลี้ยงอยู่จ้ะ
แซ่บ กินข้าวกับปลาแดกแซ่บคักเขาก็กินในคุโว้ย
<laughs>